พราวพัสดรายการคุณพระช,ช่วยครับออวันนี้เรื่องอะไรพี่เท่งชอยหน้าม่านวันนี้ครับเรื่องโอ้โหเรื่องนี้สําคัญมากเลยนะทังสมัยเลยเป็นข่าวมาทั้งมันตลอดยาวนานมากเลยคอเซนเตอร์เขาจะมีคํเก่าหนึ่งไงนอกจากพ่อแม่ผูวญาติยายที่ห่วงใ่แล้วอืมคอเซนเตอร์เนี่ยโทรหาเราทุกวันฮัลโหลเอ่อคุณเมย์ตรงนี้ดูนะติดนี่ผมนั่อะไรเนี่ยเครูห่วงใ่ไงโทรหาประจำพี่แปลกใจว่าเบอร์พี่อะบางทีก็มีเบอร์แปลกโทรมานะครับแต่พี่รับไหมไม่รับ เพราะมันมันไม่มีไม่ได้ตชื่อไว้ไม่ได้ขึ้นชื่อคนที่เราคุยประจำไม่แล้ถ้าคอเชนเตอร์โทรมามันจะขึ้นว่าไงจะขึ้นเป็นตัวเลขหรือเป็นเป็นเบอร์มือถือปกติมีมีเเป็นเบอร์แปลกๆที่ยาวๆศูนย์ได้เยอะก็มีบางทีขึ้นประเทศมาจากต่างชาติก็มีก็มีมันแบบเป็นหลายแบบพี่ใช่เป็นศูนย์สองก็มีเยอะมากมีทุกแบบเดี๋ยวนี้บางทีมาเป็นลายเออเดี๋ยวนี้มีแบบนี้เออเหรอฮัลโหลแท่ง ใครว่าเีท่งหน่ฮะสมม่านสมมุติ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 ไงจำลองเหตุการณ์เนอะฮัลโหลเท่งเหรอเออจำได้ปะเนี่ยอ่ะเฮ้ยนี่ไงจบไงนี่เท่งจะจบไหนจบไหนอ่ะโอ้โหทำเหม่ดังแล้วลืมกันนะฮะเออเฮ้ยขอโทษจริงจุดจบไหนวะ้ก็วันร่อกกันรู้จักกันไงสุโขทัยอ่ะนี่เรื่องวางสายแล้วตีสนิทตีสนิทสนิทตีสนิทกันสนิทกันจนคุยแล้วก็สุดท้ายลงท้ายแล้ยืมตังก็มีใช่ ที่พี่เท้งไม่รู้จักมาก่อนมีบางทีเราเผลอไปให้ข้อมูลส่วนตัวเผลอไปให้เลขบัตรประชาชน ATM นู่นนั่นจบเลยเขาบอกว่าทุกครั้งที่คอร์เซนเตอร์โทรมาเนี่ยตั้งสติก่อนให้คิดไว้ก่อนเลยว่าหลอกแน่แล้วก็อย่าเพิ่งโอนอะไรทั้งสิ้นเลยโดยเฉพาะพ่อแม่เราซึ่งท่านเนี่ยตกใจไงแล้วก็จะรีบโอนอันนี้อันตรายแต่ไม่รู้วันนี้สามน้าก็จะเป็นแบบนั้นนั่นะสิไม่รู้เรื่องราวเป็นยังไงนะฮะไม่รู้จะดูไหมล่ะ อ่ะสักนิดนึงสิแต่งตัวรอแล้วเราไปดูเนะเขาไม่ได้เล่นนะอ้าวพร้อมแล้วคอซ l นเตอร์กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับคุณพระช่วยเสนอชอยอารมณ์ขันรู้เท่าทันสื่อตอนยายโยงคอ l l c e n อ e r โย่งจอมอาซาเซอฉันเป็นคอเซนเตอร์รุ่นสูงวัยฉันเคยทำอาชีพสุจริตแต่ว่าโดนโควิดทำพิษไทยแต่ก่อนก็เคยลงฟาร์มกุ้งแต่ว่าไม่ลงเลยเปลี่ยนใหม่ <c oughs> ไปลงเป็นฟาร์มปลานาเวทนาปลาก็มาตายก็เลยเปลี่ยน ไปลงน้ำเต้าแต่ดันเจ้าเปิดมาเป็นไก่เออหมดตัวให้กับเจ้าไม่น่าลงน้ำเตาหนาเยดายดก็เลยต้องมาหลอกเขาหาคนโง่เงาไอ้ที่หลอกง่ายๆบางก็หลอกว่าข้างนี้ชำระทางนี้ก็จะสะดวกสบายบางก็หลอก ว่าได้รางวัลไอ้หลอกนี่หลอกนั้นจนรวยใหญห่ตอนนี้ได้เวลาต้องรีบหาลูกค้ารายใหม่อเอ้ยออชีวิตของพ่อบานเมียทำงานทุกวันไปไอ้ส่วนเราลราก็ล้างจานขัดพื้นถูบ้านล้างจานล้างไหล้างรถ สิครั้งต่อวันนะรถมีหนึ่งคันมันก็ให้ล้างอยู่ได้บางวันนะก็ไม่ได้ครับเพราะฝุ่นมันจับมันก็ให้ล้างใหม่ฝนตกมันก็ให้ล้างกลางฝนมันให้ล้างจนฉันไม่สบายโอ้ยกลัวเมียจังตะคนนี้เนี่ยอยู่คนละที่แล้วแกได้ยินได้ไง อ้าวอยู่คนละที่เลยเออเออแกได้ยินไม่ได้อเดี่อยากจะรวยได้เงินล้านจะออกจากบ้านไปตั้งตัวใหม่สาธุแล้วขอให้เงินเขาโทรมาที่เล่าจะรออะไรโทรดิได้เวลาโ,<อ>โทรแล้วเลยออ้อางั้นคอเซ็นเตอร์ก็จะได้โทรไปอ่ะ สวัสดีจ้ะลูกค้านี่ยายโทรมาจากเบงกายนะรหัสพนักงานนะจ๊ะสามสี่ห้าของขวดของไข่ขขนี่นีรหัสพนักงานด้วยนี่ยายคนสวยไว้ใจได้นี่ ทำไมเสียงจึงแก่แก่ลูกหลานไม่ดูแลเหลอครับยายอบกบพเดีรับพาสทางเพิ่มหางเงินเสริมซื้อหมากยายแหมแล้วทำไมถึงโทรมาให้อยากทราบว่ามีเรื่องอะไรคืออย่งนี้ฟังนักคุณได้สิทธิพิเศษเรียกว่าเป็นแพ็กเกจที่เราจะมอบให้ เพียงแค่บอกรหัสแล้วก็บัตรเครดิตคุณก็จะมีสิทธิ์รับเงินไปเท่าไรจะยายจ๋าแค่ล้านกว่าวสนใจไหมโอ้ยไม่ต้องถึงล้านกว่าโอ้ยแค่พันกว่าวาแล้วผมก็สนใจออดีีค่ะเทําไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ไหนเล่ามาหน่อยได้ไหมอ๋อเมียผมมันเขี้ยวมากมันดุจนผมอยากจะระบายอ,าอ,าอา๋อเหรอเหรอชีวิตผมมันจนจนเมียก็ขี้บ่นก็จะบ้าตายโยยาน่าาสสวันๆให้กินแต่ไข่ต้มโอ้ยกินจนหน้ากลมแล้วเป็นรูปไข่นั้น เมียให้เงินใช้แค่วันละร้อยพ่อคุณได้เงินก็น,น้อยมันยังมายืมใช้วุต้ตาไหลวันนั้นยืมผมไปพันห้าคิดดูสิว่าผมจะเอามาจากไหนอ,อ,อบอกว่าผมไม่ประหยัด<อ>แทบจะกินข้าววัดแล้วครับยายอยพ่อคุณถ้าเจอหน้าจะด่ามัน นี่จะด่าใครกันด่าแกไงอะไรนะอะไรนะอะไรนะ, <c oughs> ะเฉียงเสียงอะไร <c oughs> <c oughs> นี่พอฉันกลับบ้านก็มาเร็วหน่อยถ้าคุยกับ เม้ออยอยู่ชายไหน <c oughs> อ,อ,อยเสียงอะไรเสียงอะไรคุยกับเบียโน่อะเีน้นยที่ไหนเล่าต้องเลยเขาจะเอาเงินล้านมาให้เงินล้านอะไรแค่ส่งเลขธนาคาระจะได้เงินล้านอย่างมากมาย <c oughs> เอ้ยพอเอ๋ยแล้วพอจอมเซอร์าโดนคอเส้นเตอร์หลอกง่ายงาย <c oughs> นี่เขาบอกเดี๋ยวฉันคุยกับมันเอง เพราะฉันรับมือเก่งโดยฉันคุยให้คุยให้เอว่าคุยให้อหะคุณคอเซ็นเตอร์สวัสดีจ้าใช่คุณภรรยาคุณควงไหมใช,ใช,ใช่ค่ะใช่ค่ะขอเลขบัตรบัญชีบัตรเครดิตะ คุณจะได้สิบเป็นเศรษฐีมาออคุณยายโทรมาก็ดียายเป็นผู้โชคดีเหมือนกันนะยายคนไหนโทรมาก็ที่บ้านฉันก็จะได้รางวัลเงินก่อนยายยายได้หนึ่งล้านบาทถ้าเหมือนกันยายจะรับสินั้นกันไม่ละยายโอ้ยก็ดีที่คุณหลานา แ้บอกเบาเบๆหน่อยฟังไม่ชัดออยายจะเอาเงินไปเที่ยวเกาหลีตั้งรอยซีรีส์ก็ที่ตั้งใจได้ค่ะยายต้องทำยังไงดีอ๋อก็บอกบ้านเลขที่มาสิคุณยายบ้านเลขที่เหรออ่ามีบ้านเลขที่อะไรคะ บ้านเล็กที่ยายห้าบ้านอยู่ริมคลองมีน้ำใจนี่หน้าบ้านยายมีหมาหลังอานสวนหลังบ้านมีต้นไม้บอกพี่กัดัะขนาดนี้เรีบมาสัทีอยากรวยไวัยเนี่ยยายไม่อยากเป็นคอเซ็นเตอร์โกงก็อยากจะเป็นยายโยงเศรษฐีใหญ่ พิกัดบ้านยายชัดดีเดี๋ยวเจ้านาทีก็จะรีไปมาแล้วจ้าเจ้านาทีไม่เห็นมีแล้วเจ้าหน้าที่อยู่ไหน่ะอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนก็ชั้นนี่แหละนะเจ้านาทีดูให้ดี นี้ตำรวจยิงไงนี่แกเป็นตำรวจเหลอใช่แล้ว,ลวเออเอออะจะมาจับยายเ,ออเพราะว่ายายเป็นภัยต่อสังคมงคง,ง,คงถ้าจะร่มจมเพราะคนแบบยายนี่อยากจะฝากทุกทุกคนอย่าไปลงกลแบบง่ายง่ายควรใช้สติอย่างรอบคอบก่อนที่จะมอบ ข้อมูลให้จับเลยอย่างนี้จับเลยผิดกฎหมายนะจับยายฟังแล้วก็คิดไม่น่าทุจริตหลอกลวงใครเป็นคอเซ็นเตอร์ความผิดมาหันนะหลอกลวงใครไปเลยไปตอนนี้ขอถามทีเดี๋ยวกว่ายายจะหนีตำรวจได้ไงไม่ได้ าชาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้โอกาสหนีเลยเหรอต้นต่อครับใช่มันจุดได้ตำตออืมถ้าไปเจอตำรวจเข้าเลยนะจบเลยนะฮะก็ผมว่าเราก็ดูแลกันแล้วกันดีกว่าใช่ครับโดยเฉพาะลูกหลานก็ต้องคอยบอก ผมพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วยเนาะต้องจริงๆคือาาข่าวสารเนี่ยคือจะต้องอัปเดตกันตลอดเพราะตอนนี้คือยังปรับปรามกันไม่หมดนะเกี่ยวกับแก๊งคอนเซนเตอร์ข้ามชาติในประเทศไทยคือเยอะมากมายนะครับก็ต้องระวังให้ดีๆมิจฉาชีพนะครับเยอะมากอ่ะพักสักครู่ครับผมเดี๋ยวกลับมาครับผมคุณพระช่วย